เคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ เวลาทาสีผนังเสร็จแล้วแต่กลับออกมาไม่เรียบเนียน มีรอยแตกร้าวหรือสีด่างไม่สวยงามอย่างที่คิด ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ ด้วยการพ่น skim coat และทำไมการพ่น skim coat ถึงสำคัญ มาดู สาม เหตุผลกันเลย หนึ่ง. ช่วยปรับผิวผนังให้เรียบเนียน การพ่น skim coat จะช่วยกลบรอยแตกร้าวเล็กๆ รูพรุน และความไม่สม่ำเสมอบนผนัง ให้ผนังเรียบเนียนเหมือนใหม่ พร้อมสำหรับขั้นตอนการทาสี สอง. ทำให้สีติดทนนานขึ้น เมื่อผนังเรียบและสวย สีที่ทาลงไปจะยึดเกาะได้ดีขึ้น ไม่หลุดลอกง่าย และทำให้สีดูสดสวยได้นานกว่าเดิม สาม. ประหยัดสีและเวลาในการทาสี พื้นผิวที่เรียบเนียนจากการพ่น skim coat จะช่วยลดการดูดซึมของสี ทำให้ทาสีได้ง่าย ใช้สีน้อยลง ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายไปอีกขั้น และที่สำคัญการพ่น skim coat ยังทำงานได้เร็วกว่าแบบฉาบมือ เพราะอุปกรณ์พ่นช่วยกระจายวัสดุได้ทั่วถึงรวดเร็ว และได้ผลงานที่เนียนกริบ สนใจสั่งซื้อเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก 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 เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หรือ แอท RUBYSHOP หนึ่งหกแปด นะคะ